ที่นั้นมีเขาแต่เธอเลือกแล้วใช่ อยากทำให้เธอฉันเป็นยังไงไม่เจอกันสบายดีไหม ที่เธอพร้อมฟังยังในแค่เธอมีอย่างนั้นว่าฉันยังรักเธอจะกลับมารักได้หรือเปล่าจะบอกคิดถึงเธอ
คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสภาชวนชิมนะครับวันนี้ผมยังอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับและที่นี่ก็คืออำเภอปลวกแดง ท่านเชื่อไหมครับว่าที่นี่มีร้านที่คิดไม่ถึงจริงๆครับเพราะตอนนี้ความเจริญเข้ามาสู่อำเภอปลวกแดงแล้วที่นี่คือร้านสบายดีปลวกแดงครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านสองท่านนะครับคือคุณสรัญญาสวัสดีครับและคุณอิสพงศ์นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้านนี้เปิดมานานยังฮะ
อ่าเปิดมาปีนี้เป็นปีที่ห้าเข้าสู่ปีที่ห้าแล้วนะครับ
ปีที่ห้าแล้วนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ความเจริญเข้ามาแบบผิดหูผิดตาเลยปลวกแดง
ใช่ครับเพราะหลังจากอ่าที่กรุงเทพประสบวิกฤตน้ำท่วมความเจริญก็จากโรงงานหลาย ๆ ที่ก็จะย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อครับ
เลยทำให้ที่นี่สถานที่นี้ซึ่งเป็นอำเภอเล็ก ๆ อยู่ในอำเภอปลวกเอ่ออยู่ในจังหวัดปลวกแดงเอ้ยจังหวัดระยองเนี่ย
ครับ ครับ
คือตอนนี้คนก็เริ่มเข้าเข้ามาอยู่
เข้ามาอยู่เยอะนะฮะมีนิคมอุตสาหกรรมมี
ครับ ใช่ครับ
ศูนย์เยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม
ครับคือผิดหูผิดตามากจากเมื่อก่อนมานี่คือไม่มีอะไรเลย
ครับ
ฮะแต่ตอนนี้ความเจริญนี้ขึ้นมาเยอะเลยมีห้างใหญ่มีอะไรเข้ามาเต็มหมด
ครับ
ที่นี่นี่คือเอ่อเป็นจุดแรกของนึกอะไรถึงถึงมาทำร้านอาหารที่นี่
คือ เดิมเนี่ยทีเนี่ยผมเป็นอ่าเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ที่อ่าในนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
อ่าอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับก็คือปีนี้เป็นปีที่เจ็ดก็คือความคิดก็คืออยากจะคือเดิมตัวเองเนี่ยครับคือเป็นคนที่ชอบนั่งกินอยู่แล้วนะครับก็คืออยากจะแต่ก็คือหาร้านอาหารที่
อ๋อ ครับ อืม ถูกใจ
ถูกใจมันมันไม่ไม่ค่อยมีครับก็เลยก็ต้องไปที่พัทยาบ้างศรีราชาบ้าง
มันหายาก
หรือไม่ก็บางแสนบ้าง
ฮะ ก็คือต้องขับรถไปอีกครับ
เขาไปไกลครับก็คือแล้วพอได้ได้มีโอกาสเนี่ยก็เลยอยากจะทำร้านเหมือนเป็นไลฟ์สไตล์ของกรุงเทพ
อ่ะสบายสบาย
สบายๆนะครับก็คืออยากจะให้คนที่ทำงานในออฟฟิศ
ได้ออกมารีแลกซ์บ้าง
ในได้ออกมา relax บ้างที่ที่ในสถานที่ที่ไม่ไกลจากที่เขาทำงานอยู่นะครับก็เลยอ่าความคิดก็เลย
อืม
ไปเริ่มจากตรงนั้นนะครับก็เลยมาทำร้านที่นี่ครับ
ครับ แล้วนึกอะไรถึงตั้งชื่อเป็นสบายดีปลวกแดงเพราะว่าคนฟังคำว่าสบายดีก็คือคำสวัสดีของชาวลาว
ครับ ใช่ครับก็คือความความหมายของคำว่าสบายดีมันก็จะเป็นถ้าเป็นความหมายของ
ใช่ไหมฮะ
ภาษาลาวก็จะเป็น
สวัสดีปลวกแดง
สดี ครับแต่ถ้าเป็นความหมายของไทยๆก็คือสบายดีก็คือสบายสบาย
สบายดีมานั่งกินสบายสบาย
สบายสบายครับใช่ครับก็คือก็คือมีทั้ง มาถึงก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีแล้วก็มาถึงก็ได้รับความสบายก็คือสบายดี
ครับ เอ่อ ครับ
ก็คือเป็นชื่อที่ที่เลยตั้งตั้งเลย
อยากให้แบบว่า มาทานแล้วก็สบายใจอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ยสบายกระเป๋าเพราะราคาก็ไม่แพงมาก
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือคุณแนนมีฝีมือทางทำอาหารด้วยหรือเปล่า
ก็
นิดหน่อย
นิดหน่อย
<laughs>
กาแฟบ้ามากกว่า
อ๋อกาแฟมากกว่า
ใช่แต่ว่า
ครับ
ใช่ไหมฮะอืมแต่นี่เขาชอบไปนั่งกินฉะนั้นเขาต้องมีฝีมือทางด้านชิม
ใช่ครับ
คุณแม่คุณแม่เขา
<laughs> ใช่ จะจะจะถนัดชิมมากกว่าครับ
คุณแม่เขา
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมีฝีมือของคุณแม่อยู่ด้วยหรือเปล่า
อ่าคุณต้องต้องเท้าความนิดนึงคุณพอดีเดิมคุณแม่ผมเป็นเป็นกุ๊กอยู่ที่โรงแรมโฮลิเดย์อินคาวพลาซ่าแต่ตอนนี้ท่านเกษียณแล้วก็คือก็ก็มาอยู่บ้านเฉยๆก็ได้คำแนะนำจากท่านบ้างอะไรในในส่วนของการทำร้านอาหารในการเอ่อ
เอ้าเหรอครับ อ๋อ ฮะ ครับ
decorate หรือว่าในการ อ่าเขาเรียกว่าปรับปรุงพัฒนารสชาตินะครับตรงนั้น
ปรับปรุงครับ อืม
ครับผม
ที่นี่อาหารขึ้นชื่อนี่มีกี่อย่างครับของเรา
ที่นี่ในวันนี้นำมาให้ดูนี่ก็คือมีอยู่อ่าห้าอย่างหลักๆที่เป็นที่เป็นเขาเรียกว่าขึ้นชื่อของทางร้านนะครับก็
ไฮไลท์เลยครับ ก็คือ
ก็คืออย่างแรกก็คือจะเป็นตัว อ่ากระพงสองใจนะครับ
กระพงสองใจ
ครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผัดเผ็ดหมูป่าสบายดี
อืม
นะครับตัวนี้ก็จะเป็นยำแซ่บสบายดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหมูระเบิดสุดท้ายก็จะ
ครับ เป็นหมูระเบิด
สุดท้ายก็จะเป็นอ่าจุ่มแซ่บนะครับ
จุ่มแซบสบายดีทุกอย่างสบายดีหมดยกเว้นหมูระเบิดเพราะมันไม่สบาย
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> ครับผมสบายดีทั้งรสชาติและราคาครับ
ราคาใช่ไหมครับอ่านี่คือยืนยันนะครับว่ามาที่สบายดีปลวกแดงเนี่ยยืนยันเลยว่าอิ่ม
ครับใช่ครับ
อิ่มแน่นอน
อิ่มแน่นอนครับแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าได้รับความ
ครับ
entertain ความสุขสนุกสนานกลับไปครับ
ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประชาสัมพันธ์ร้านคือเจ้าของร้านสองคนนี้นะครับ
<laughs>
เป็นทั้งนักชิมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะนักประชาสัมพันธ์ตัวยงเลย
ต้องบอกว่าอาหารที่เห็นอยู่เนี่ย
ครับ
ของจริงก็แบบนี้นะคะ
ครับ
ของจริงก็แบบนี้ครับ
ใช่เพราะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นเมคจานเล็กคือเมค
อืม
ฮะ
ขึ้นมาอันนี้คือของจริงหมดเลยค่ะปริมาณเท่านี้
ครับแล้วก็ได้ข่าวว่าที่นี่นี่ไม่มีไม่มีการไปออกสื่อที่ไหนเลย
ไม่ครับ
ไม่
ไม่มี
ไม่ครับ
ว่าจะเป็น Facebook หรืออะไรก็คือปากต่อปากกันไป
ครับไม่ไม่
กำลังจะทำเฉยๆ
คือ
กำลัง
อยาก
คือ
จะทำ
ใช่ตอนนี้
ป้ายโฆษณาเราก็ยังไม่ทำแล้วก็ในส่วนของ Facebook ร้านเนี่ยตอนนี้คือเพิ่งเริ่มทำ
อ๋อเพิ่งเริ่มทำ
นะครับ แต่เราก็อาศัยเพื่อนฝูงในแวดวงอุตสาหกรรมและวงคนทำงานเหมือนกันอาศัยบอกต่อกินแล้วชอบบอกต่อไม่ชอบก็ไม่
ครับ อ่าฮะ ครับ แล้วถ้าใครผ่านมาจังหวัดระยองนี่ก็คือแวะมาที่ปลวกแดง
ครับ
ก็คือมาที่นี่
ใช่ครับ
หาไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
อ่าคือเราอยู่ในตัวอำเภอครับ
ในตัวอำเภอ
อยู่ตรงข้ามห้างจะมีห้าง ซี เคพลาซ่า
จะมีห้างอยู่
ครับอยู่มีอยู่ห้างเดียว
ห้างใหญ่แห่งเดียว
ครับผม
อ่าฮะหาก็ไม่ยากอาหารก็อร่อยนะครับที่นี่นอกจากจะมีเป็นร้านอาหารเป็นเซตอาหารแล้วเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีมีทั้งผับด้วย
ก็คือเลยฮะ ครับ <laughs> ครับผม อ๋อของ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 เราจะมีอย่างนี้นะครับก็คือในโซนจะเป็นโซนแรกคือโซนร้านอาหารก็จะเป็นร้านนั่งกิน อ่าสบายๆมีดนตรีสดเล่นทุกวันนะครับ
สบายสบายครับ อืม
แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของโซนกาแฟนะครับ
ครับ
ก็คือก็จะเปิดให้บริการ แล้วก็จะมีห้องจัดเลี้ยงสำหรับอ่า
ฮะ
ผู้ที่มาเป็นกรุ๊ปแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึง
ก็มีคาราโอเกะ
ก็จะมีคาราโอเกะอยู่ข้างบน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของ
อ๋ออยู่ด้านบน
ผับนะครับก็คือเราก็จะมีอยู่บริการอยู่ข้างในนะครับ
อ๋อ
ไลฟ์สไตล์ของเราก็จะเป็นในส่วนของอในแนวเพลงของอินดี้นะครับก็คือเอาวงมาจากกรุงเทพมามามาเล่นนะครับ
เพลงอินดี้ อืม ครับก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ เออเท่าที่พูดมาทั้งหมดนี้คือไม่ธรรมดาแล้วนะจริงๆแล้วก็เทียบเท่ากรุงเทพแล้ว
<laughs> ครับผม ก็ยัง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 ไม่ถึงมาตรฐานตรงนั้นดีกว่าเราพยายามปรับปรุงให้มันเขาเรียกว่าให้มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับแต่เท่าที่มาเห็นด้วยตัวเองวันนี้นะครับก็คิดว่าไม่น่าจะปรับปรุงแล้ว
นะครับ
เพราะว่ามันมีอะไรที่ผมว่าดีกว่าบางร้านในกรุงเทพด้วยซ้ำไปนะครับอ่ะแล้วอยากถามเลยว่าเป็นคนที่ไหนกัน
<laughs> พื้นเพผมเป็นคนกรุงเทพครับกรุงเทพมหานครครับคือเกิดและโตที่กรุงเทพเลยครับแล้วก็
กรุงเทพเลยนะฮะ แล้วคุณแอนฮะ
เหมือนกัน
ครับ
กรุงเทพเหมือนกันทั้งคู่เลย
เหมือนกันครับใช่ครับ ก็ก็คือมาก็คือ เกิดและโตที่กรุงเทพแล้วก็พอดีได้มีจังหวะเปลี่ยนงานก็คือ
มาที่นี่
มาทำมาทำงานที่นี่
ครับก็เลยมาปักหลักอยู่นี่เลย
ก็ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วครับ
โอเคถ้างั้นก็คงจะได้สบายดีปลวกแดงยังอยู่กับเราไปอีกนานมากเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม <laughs> ครับผม
เดี๋ยวพอเกษียณแล้วก็ยังอยู่ตรงนี้แหละนะคือไม่ไปไหนแล้ว
<laughs> ก็ก็ต้องอาศัยเขาเรียกว่าลูกค้าให้การสนับสนุนดีกว่าครับ
ครับ ฮะ
จะอยู่ไปได้หรือไปไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับทางลูกค้านะครับ
ครับ ฮะแล้ว
ถ้าให้ความเป็นดูให้ความเขาเรียกว่าให้ความ ช่วยเหลือให้ความ ดูแลให้ความอุปการะนะครับก็ร้านปลวกแดงก็จะอยู่กับท่านไป
อุปการะ ครับ ครับ
ยาวๆครับ
ทางนั้นก็ต้องบอกนะครับว่าท่านมาเที่ยวระยองนะครับมาเที่ยวที่สุภัทราแลนด์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับแวะมาที่ปลวกแดง
ครับยินดีครับ
นะครับ แวะมานี่เลยนะครับสบายดีปลวกแดงอาหารอร่อยแน่นอน เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนดีกว่า
ครับผม
เอาอะไรก่อน
อ่า
เอาที่ไม่สบายก่อนก็ได้หมูระเบิด
อ่าหมูระเบิดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ ไม่เป็นไรครับ
อันนี้จะเป็นเมนูหมูระเบิดนะครับคือ
ทำแบบไหนครับเนี่ย
ก็คือมันจะคือเวลาทอดปุ๊บมันจะ เป็นที่มาของหมูระเบิดก็คือทอดในกระทะแล้วก็จะระเบิด
โอ้
มันก็จะระเบิดขึ้นมาก็คือเป็นที่มาของคำว่าหมูระเบิดจะเป็น
อืม
ตอนแรกจะทำเป็นก้อนก่อน
จะเป็น จะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอาหารสำหรับคนที่ชอบดื่มนิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของกระเทียม
ใช่
พริก ถั่วซึ่งเห็นแค่นี้ก็รู้จะจะรู้แล้วว่าเป็น
อืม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 
คือเขาเรียกว่าเป็นกับแกล้ม
กับแก้ม
นะครับนี่คือเป็นเป็นตัวชู สำหรับท่านที่ชอบ อะไรที่มันออกรสชาติ
เบาๆเออ
เปรี้ยวนิดนึงเค็มหน่อยนึงนะครับก็ผสมกับเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์มันก็จะเขาเรียกว่ามันจะเข้ากัน
อืม ครับ
ทำให้เกิด
เบียร์ค่ะดื่มกับเบียร์
เรียก ไม่ไม่เลี่ยนตรงนั้นนะครับ
เนี่ยคนคนที่เขาบอกว่าคนที่กินที่ดื่มเนี่ยมักจะมีไอเดียอย่างเงี้ย
ครับ <laughs> ครับ
อืมนี่แสดงเป็นคนดื่มเนี่ย
<laughs> ครับผม
และปลากระพงสองใจอะฮะ
ปลากระพงสองใจนะครับของเราก็จะมีสำหรับคนที่สองใจนะครับก็คือหมายถึงว่า
อ้าว
ไม่ไม่
ถ้างั้นผมก็กินไม่ได้
ก็คือว่ามันจะเป็นมัน
<laughs> หมายหมายถึงสองใจในรสชาตินะครับ
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือว่าที่ร้านเนี่ยจะมีหลายเมนูที่เป็นในส่วนของคำว่าปลากระพงสองใจนะคะ
อืม
อย่างวันนี้ที่เราเลือกมานี่ก็เป็นเอ่อขออนุญาตดูสคริปต์นิดนึง
ก็เป็น
เป็น
อันนี้
ในส่วน
ผัดพริกไทยดำ
จะเป็นเปรี้ยวหวาน
อ่าใช่กับเปรี้ยวหวาน
กับผัดเปรี้ยวหวาน
นะฮะเปรี้ยวหวานแล้วก็ฝั่งนี้
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกให้เป็นเมนูเอ่อทอดกระเทียมฝั่งหนึ่งราดพริกฝั่งหนึ่งก็ได้ หรือจะเป็นผัดเปรี้ยวหวานกับราดพริกก็ได้
อืม อ๋อ
คือคือสามารถทานได้สองแบบในจานเดียวใช่
ก็ตัวหนึ่งถ้าเกิดมานั่งกันสองคนคนหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
ชอบอย่างหนึ่งก็ ว่ากันไป
บางทีชอบราดพริกแต่คนชอบผัดพริกไทยดำ
อ่ะ
ค่ะ
คราวนี้จะได้ไม่ตีกันแล้วก็จะเขาเรียกว่าก็จะได้ทั้งสอง
เธอก็กินข้างหนึ่งฉันก็กิน
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ข้างหนึ่งว่างั้นเถอะ
ก็คือสองใจแต่
ครับ
แต่ก็คือ
ตัวเดียว
สองใจแต่ตัวเดียว
แต่ตัวเดียวนะครับก็คือเอาใจเอาใจสองคนมารวมกันเป็นหนึ่งตัว
อ่า ก็แสดงว่าพอ เออแต่พอกินหมดปั๊บก็จ่ายเงินคนเดียว
<laughs> อันนี้แล้วแต่ตกลงนะครับ
แล้วแต่ตกลงนะครับอ่ะถ้างั้นผมจะลองดูฝั่งนี้ แล้วแล้วแบบนี้เอ่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมนูอย่างปลากระพงสองใจเนี่ย สองฝั่งเนี่ยจะมีคนสั่งแบบไหนมาก
อา
ที่ขึ้นก็เป็นแบ่บเนี้ย
จะเป็น ผัดพริกไทยดำครับเพราะตัวนี้จะถึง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 เครื่องเทศนะครับแล้วก็ส่วน
อร่อยครับ อืม
อ่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผัดเขาเรียกว่าผัดเปรี้ยวหวานนะครับผู้หญิงก็จะชอบแนวแนวที่เป็นผลไม้รสชาติออกหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงนะครับแต่ผู้ชายก็จะเป็นเผ็ดร้อนนะครับ
อืม ครับ อืม เป็นเผ็ดร้อน
ครับผม
อืมแต่อร่อยครับอร่อยมาก แล้วนี่ก็เป็นอาหารคนเมาด้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เชิงนะครับจะเป็นอ่ายำแซ่บ
อันนี้เป็นยำ นี่เราใส่
สบายดียำแซ่บ
ใส่เส้น
ใช่ครับนี่จะเป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นปลาทาโร่นะครับปลาเส้น
ทาโร่ ถ้าถ้าทานตอนร้อนๆน่ะจะกรอบมากเลยค่ะกรอบ
อ๋อ
คือเขาเรียกว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพในส่วนของสาวๆที่ไม่ชอบเขาเรียกว่าแคลอรี่เยอะ
อืม แคลอรี่เยอะ
นะครับข้อหนึ่งอาจจะมีไอ้ปลาหมึกแต่ถามว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นอาหารทะเลซึ่งนิดหน่อยให้ก็คือในส่วนของสาวๆที่เขาเรียกว่าเป็นห่วงเขาเรียกว่าห่วงสรีระ
นิดหน่อย อืม แต่น้ำยำอร่อย
สุขภาพ นิดนึงนะครับตรงนี้แนะนำตรงนี้
ผมว่าจะห่วงสรีระยังไงก็ช่างถ้ามาเจอรสชาติอย่างนี้เนี่ยคงไม่ได้ห่วงแล้ว แล้วก็มีวลีหนึ่งที่จะพูดติดปากกันเสมอคือวันนี้ช่างมันพรุ่งนี้ค่อยลด
ก็
ใช่ใช่
ครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลดไม่ลงแล้วนะฮะอันนี้ก็คือผัด
อันนี้คือผัดเผ็ดหมูป่าสบายดีครับ
ผัดเผ็ด อืม
ที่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 เอ๊ะยังบอกว่าทำไมผัดเผ็ดหมูป่าเออทำไมถึงเอามาแนะนำคือหนึ่งหมูเรามีการหมักก่อนเขาเรียกว่าหมักก่อนที่จะผัดแล้วก็ผสมผสานกับยอดมะพร้าวอ่อน
อืม
ธรรมดาบางทีผัดเผ็ดอ่าหมูป่าเนี่ยก็จะไม่ค่อยใส่ยอดมะพร้าวอ่อนแต่ผมว่าเวลาผมกินปุ๊บเนี่ยเขาเรียกว่าความละมุนในการรสชาติมะพร้าวอ่อนกับรสชาติ
ใช่ใช่ มันจะมันกว่า
มันจะมันจะ
อืม
ก็มีประโยชน์
มีความมันความ
แล้วบางแห่งจะใส่พวกนมสดเยอะมันจะไม่อร่อย
ใช่ครับ ของเราจะเป็นเน้นก็คือในส่วน
กะทิ
เครื่องเทศเลย
กะทิครับอ่าใช่ครับจะเป็น
อ่าถ้าได้กะทิมันก็จะมันขึ้น
ครับผม
อือหือรสชาติดีทุกอย่างเลยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
คือ คือชิมแล้วนี่คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชื่อเลยว่าเจ้าของร้านต้องเป็นนักดื่ม
<laughs> ครับ
เอาจริงๆนะส่วนใหญ่แล้วร้านเกือบทุกร้านเลยถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นผู้บริโภคเครื่องดื่มอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะมีความรู้สึกว่า อาหารเนี่ยจะออกมาในรสชาติแบบนี้ฮะขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับแล้วนี่ของเรานี่ก็คือปลากระพงสองใจนี่คนสั่งเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสองสองไลฟ์สไตล์ใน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 จานเดียว
เป็นเมนูที่ เป็นเมนูที่คุ้มมากสำหรับ
ในจานเดียว
ครับ
ราคา
ครับ
อืมครับ
ราคาก็ไม่แพงด้วย
แนะนำครับ แล้วก็สุดท้ายก็
ราคาก็ไม่แพง
จะเป็น
สุดท้ายก็คือจะเป็นพวกจิ้มจุ่ม
อ่า แซบจุ่มแซบสบายดีก็คือเขาเรียกว่าเมนูครอบครัว
จุ่มแซ่บ ครับ
คือได้มีกิจกรรมร่วมกันในการไม่ใช่มานั่งปุ๊บพ่อบ้านพ่อบ้านแล้วพาลูกพาแฟนมาก็คือกินอย่างเดียวมันเขาเรียกว่ามันไม่มีกิจกรรมร่วมกันในการ
อ่ะ มาจุ่มแล้วก็กินกันไป ไม่มีกิจกรรมอืม
มันก็เลยคือเป็นตัวเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวสร้างสร้างความสัมพันธ์
ตัวสร้างสร้างความสัมพันธ์
ระหว่างเพื่อนฝูงแฟนครอบครัวก็คือจะใช้ตัวนี้เป็นตัว
ครับ นี่ นี่คือประชาสัมพันธ์อย่างดีเลยนะเป็นเป็นเป็นการพูดที่ดีมากนะครับเป็นการชักชวนที่ดีมากแล้วเนี่ยดูการจัด
<laughs> ครับ ครับ
เครื่องดื่มนะฮะ คือดูแล้วนี่ ผมว่าในผับดังๆเขาก็จัดกันอย่างเงี้ย นะ
คือคือเราก็อาศัยคือประสบการณ์ในการในการ
ในการ
ในการดื่ม <laughs> แต่เป็นใช่ครับ
ตะเวนดื่มตะเวนกินนะฮะ
ก็เลยเอามาเอาเอาสิ่งที่อยากจะได้อยากจะทำก็คือมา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 เป็นเขาเรียกว่ามาเป็นตัวชูในในร้านที่เราเราเราทำอยู่
ดีเลยครับดีเลยครับ ในร้าน ครับเอาละครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่อยู่กรุงเทพหรือว่าที่ได้ชมกัน
นะครับ
ยี่สิบสอง ประเทศทั่วโลกในขณะนี้นะครับที่ดู Variety News Channel อยู่นะฮะถ้าแวะเวียนมาที่จังหวัดระยองนะครับไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่ถามหาที่อำเภอปลวกแดงนะครับแล้วแวะมาที่สบายดีปลวกแดงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแนน
ครับขอบคุณครับ
ครับและคุณอิสพงษ์มากเลยนะครับ
ครับครับ
ขอให้การค้าเจริญรุ่งเรืองมากขึ้น
ครับขอบคุณครับ
นะครับ แล้ววันนี้สภาชวนชิมของเราก็จะมีประกาศเล็กๆน้อยๆที่จะมามอบให้เป็นกำลังใจนะครับ
ครับผม ครับ
ก็ขอให้ร้านเจริญรุ่งเรืองต่อไป
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวก็
คุณแนนเคยชิมบ้างเปล่าหมูระเบิดอ่ะ
ลุย ชิมเพราะแนนเป็นคนคิดเอง
อ๋อคุณแนนคิดเอง
ใช่ครับพี่เจคือตอน
ใช่
อืม
ทอดแล้วมันระเบิด
ระเบิดโดนแขน
ตุบตุบตุบเราก็เลยเอาเอา
อ้าวเหรอ
เลยเพราะตอนแรกเราก็ไม่
เป็นที่มาของเขาเรียกว่ากระบวนการทำ
ทำไมมันถึงระเบิดอ่ะมันมีไอ้ไอ้
มันมี
คือ
พวก
หมูสามสามใช่ป่ะ
มันเป็น มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เป็นเหมือนหมูสามชั้นติดมันด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่เป็นเป็นหมัก
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
หมักเขาเรียกว่าหมักคล้ายคล้ายคล้ายแหนมนะครับแต่เวลาทอดปุ๊บมันก็เลย
คล้ายๆแหนม
เออ
เราใช้ไฟ ค่อนข้างแรงนิดนึง
พอใส่ลงไปมันก็ระเบิดปุ๊บปุ๊บ
ปุ๊บแล้วก็
ใช่
ปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็เอาขึ้นมันก็เลยเอา
ใช่
อืม
ขึ้นไวนิดนึงมันก็เลยเป็นที่มาของหมูระเบิดตอนแรกก็ตอนแรกคือ
อืม
กินแล้วรู้สึกว่าชอบก็เลย
นี่ผมกินแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเรากินไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าหมูส้มอะ
ใช่ครับ
นะ
อ่า
ประมาณนั้นครับ
อ่ะก็คือหมูส้มแต่ว่าไอ้หมูส้มเนี่ยมันมันมัน
ครับ มันจะเป็น
มันก็ใส่กระเทียมใส่ข้าวสวยข้าวสุกอะนะข้าวสุกอะนะแล้ว
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่อันนี้ไม่มี
ก็มาตีให้มันเข้าเนื้อพอเข้าเนื้อเสร็จก็เอาไปห้อยไว้สามวัน
อันนี้ไม่มีข้าวครับ ใช่ ครับ
อ่ะใช่ใช่
พอวันที่สามนี่คือมันเปรี้ยวแล้วเอามาทอด
คือบางคนไม่ชอบกินกินข้าวชอบกินเป็นหมูล้วนๆผมจะจะเป็นหมูล้วนๆเลยคือจะ
อันนี้คือหมูล้วนๆเลย
อืม
ไม่มีข้าวหมัก
ไม่มีข้าวเลย
โอเคครับอ๋อ
ครับ ครับผม
โอเค อ่ะถ้าอย่างนั้นก็คืนนี้สภาชวนชิมก็ หมดเวลาแล้วนะครับก็ราตรีสวัสดิ์พร้อมกับอาหารดีๆจากสบายดีปลวกแดงครับขอบคุณอีกครั้ง
ครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
และสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ ผมชอบกระพงสองใจอ่ะแต่ผมไม่เอาผมใจเดียวผมกิน